สวัสดีครับทุกท่าน มีคอร์สสัมมนาออนไลน์ เดือนกุมภาพันธ์ หกหก จะมานำเสนอกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น เป็นไลฟ์สด มีเพียงรอบเดียวเท่านั้น มีค่าใช้จ่าย และสำหรับท่านที่พลาด แต่ยังสนใจคอร์ส Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ รอบเก็บตก เป็นไลฟ์สดมีรอบเดียวเท่านั้น เสาร์ที่ สี่ มีนาคม หกหก สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น สนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า มีค่าใช้จ่าย ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ทำได้ผ่าน สอง ช่องทาง คือทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามรูปนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสนับสนุนทุกท่านมาณที่นี้ ดูเหมือนว่าสมรภูมิรถถังนะครับในยูเครนในไม่ช้าไม่นานนี้จะได้เห็นกันนะครับในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะเมื่อทางพันธมิตรเนโต้นะครับได้ตัดสินใจส่งนะฮะระดมรถถังจำนวนมากเข้ามาในยูเครน อย่างทางด้านอังกฤษนะครับตัดสินใจส่งรถถังรุ่น Challenger สอง นะครับจำนวนหลายสิบลำนะครับเข้ามาในยูเครน ใน เยอรมันเองนะครับก็ตัดสินใจที่จะจัดส่งนะครับนะรถถังนะรวมถึงพันธมิตรต่างๆที่มีรถถังรุ่น Leopard สอง เข้ามาในยูเครนนะครับเพื่อมานะสู้รบกับรถถังนะรุ่น T นะเก้าสิบนะของ รัสเซียนะแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารัสเซียจะนำเอารถถังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที สิบสี่ Armada เนี่ยเข้ามาในสมรภูมิยูเครนหรือแค่ส่งมาทดสอบเฉยๆนะครับยังไม่ลงมานะเต็มที่นะครับต้องติดตามดูกันวันนี้ผมจึงนะมาชวนคุยกันนะเพื่อเทียบสมรรถนะนะครับรถถังรัสเซียนะครับ T เก้าสิบ นะกับ Challenger สอง ของอังกฤษนะครับว่าใครมีโอกาสชนะนะครับเมื่อดวลกันนะที่เราต้องทราบนะเรื่องของสมรรถนะของ อาวุธอุปกรณ์เนี่ยนะนอกจากนะเรื่องของกำลังพลแล้วนะครับมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับอาวุธด้วยนะในการตัดสินใจแพ้ชนะนะครับ วันนี้มาเทียบกันนะครับนะสมรรถนะนะของรถถังนะรุ่น Challenger สอง ของอังกฤษนะครับกับ T เก้าสิบ ของรัสเซียนะครับ ก็ประการแรกเลยนะครับ Challenger สอง เนี่ยประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปัจจุบันนะครับส่วน T เก้าสิบ ของรัสเซียเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะมี T เก้าสิบ ปี สองพันสี่ มี T เก้าศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบหก เนี่ยมี T นะ เก้าสิบ เอ็ม แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด ก็มี T เก้าสิบ เอ็ม เอส นะครับ เคยผ่านสมรภูมิมาที่ไหนบ้าง Challenger สอง เคยผ่านสมรภูมิในสงครามอิรักนะครับ ส่วน T เก้าสิบ ของรัสเซียเคยผ่านมาหลายสมรภูมินะครับ สงครามในสาธารณรัฐนะครับ ดาเกสถาน สงครามกลางเมืองในซีเรียนะครับ แล้วก็สงครามในดอนบาส แล้วก็สงครามในยูเครนขณะนี้นะครับ สนนราคานะครับของ Challenger สอง อังกฤษเนี่ยนะราคาคันละ เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วน T เก้าสิบ ของรัสเซียเนี่ยนะราคาคันละ ห้า ล้านดอลลาร์นะครับ เอ่อ Challenger สอง ผลิตต้นแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะผลิตหลักในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสอง นะครับ ผลิตมาแล้วประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คันนะครับ ส่วน T เก้าสิบ ของรัสเซียนะผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปัจจุบันนะครับจำนวนผลิต เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน คันนะครับ อีกแหล่งข่าวหนึ่งก็บอกผลิตแล้ว สามพันสองร้อย คันนะครับ น้ำหนักของ Challenger สอง นะครับ เจ็ดสิบห้า ตันนะขณะที่นะ T เก้าสิบ ของรัสเซีย สี่สิบแปด ตันนะครับ เบากว่านั่นเองนะขนาดนะครับความยาวกว้างแล้วก็สูงนะครับ Challenger สอง สี่สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ สิบแปด ฟุตนะครับ ของทาง T เก้าสิบ นะครับ ของรัสเซีย สามสิบสอง สิบสาม เจ็ด ฟุตนะครับ ก็มีขนาดนะเล็กกว่านั่นเองนะครับ T เก้าสิบ นะครับ เครื่องยนต์นะครับของ Challenger สอง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้านะครับ ส่วนของ T เก้าสิบ รัสเซียเนี่ย หนึ่งพัน แรงม้านั่นเองนะครับ ทำให้ความเร็วสูงสุดนะครับของ Challenger สอง ของอังกฤษเนี่ยที่ สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง ในขณะที่ T เก้าสิบ นะของรัสเซียเท่ากันนะครับ สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ แต่เครื่องยนต์เล็กกว่านะก็มันก็เบากว่านะเครื่องยนต์ก็เล็กกว่าจึงวิ่งได้เร็วเท่ากันนะครับ ระยะพิสัยทำการนะครับนะวิ่งได้นะไกลนะครับ Challenger สอง อังกฤษนะ สามร้อยสี่สิบสอง ไมล์เท่ากันกับนะครับ T เก้าสิบ นะของรัสเซียนะครับ สามร้อยสี่สิบสอง ไมล์นะครับ อาวุธหลักนะครับก็เป็นปืนใหญ่นะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับสำหรับ Challenger สอง ของอังกฤษ และของ T เก้าสิบ ของรัสเซียนะขนาดปืนใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะมิลลิเมตรนั่นเองนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ T เก้าสิบ นะมีเครื่องยนต์นะ หนึ่งพัน แรงม้า ในขณะที่ Challenger สอง เนี่ยมีกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า รถถังทั้งสองรุ่นเนี่ยมีความเร็วสูงสุด สามสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงเท่ากันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย T เก้าสิบ มีสมรรถนะที่วิ่งข้ามทุ่งนะครับในไปตามภูมิภาคนะที่กำหนดเนี่ยที่ดีกว่าเนื่องจากว่ามีโครงสร้างความกว้างมากกว่า และมีอัตราส่วนกำลังนะครับต่อน้ำหนักที่ดีกว่านั่นเองนะครับรถถังรัสเซียมีระบบนะบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัตินะครับในขณะที่ Challenger สอง เนี่ยมี การป้อนกระสุนแบบแมนนวลคือคนป้อนเท่านั้นเองนะครับ สิ่งนี้นะครับก็ขจัดความจำเป็นสำหรับการบรรจุกระสุนนะแบบแมนนวลไปได้ในรถถัง นะครับ T เก้าสิบ แล้วก็ลดจำนวนนะพลประจำรถถังลงเป็น สาม นายนะครับ ทั้งสองระบบเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียของพวกมันเองนะ รถถังทั้งสองรุ่นติดตั้งระบบตรวจติดตามนะเป้าหมายอัตโนมัติเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นนักล่าสังหารนะขณะที่ผู้บัญชาการนะกำลังทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการล่าและส่งผ่านข้อมูลนะไปยังพลปืนนะเป็นลำดับเนี่ยรถถังทั้งสองรุ่นนะครับยังมีการติดตั้งนะปืนต่างชนิดกันนะฮะปืนใหญ่ T เก้าสิบ สามารถโจมตีเป้าหมายอย่างมีประสิทธิผลจากระยะไกลถึง สองจุดห้า ไมล์ในขณะที่นะปืนใหญ่ของรถถังอังกฤษสามารถโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลประมาณ สอง ไมล์นะครับ ปืนของ T เก้าสิบ นะครับสามารถยิงจรวดขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง สามารถทำลายวัตถุนะที่มีเกราะป้องกันใดๆภายในระยะ สี่ ไมล์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย Challenger สอง ก็สามารถนะโจมตีเป้าหมายนะด้วยการยิงระเบิดวิถีโค้งนะครับจากระยะ ห้า ไมล์นะ เพราะนั้นนี่คือนะข้อมูลนะทางสเปคนะข้อกำหนดคุณลักษณะของรถถังทั้งสองรุ่นนะครับ ถ้าเราเห็นจะเห็นว่าสเปคสูสีกันมากทีเดียวนะแต่รถถังของ T เก้าสิบ ของรัสเซียเนี่ยนะจะมีเขาเรียกว่าขนาดเล็กกว่า นะครับเอ่อเครื่องยนต์เล็กกว่า เมื่อมองถึงพิสัยการทำการนะครับของปืนใหญ่แล้วก็ขีปนาวุธต่อต้านรถถังของทั้งสองรุ่นก็ถือว่าสูสีกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกันถึงเรื่องของสเปค แล้วก็ประวัติการรบถือว่าสูสีกันมากทีเดียวนะครับ มาดูผลโพลสำรวจนะครับในช่องผมว่าถ้าเกิด T เก้าสิบ ของรัสเซียนะครับมาเจอกับ Challenger สอง ของอังกฤษเนี่ยโอกาสนะดวลกันใครชนะนะครับผู้ตอบแบบสำรวจนะครับบอก T เก้าสิบ นะมีโอกาสชนะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Challenger สอง มีโอกาสชนะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องติดตามดูในสมรภูมิจริงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ